ว้าวหม้อใหญ่เลยครับผม ต้มไก่ มีแนวใส่แน่นอน แต่สูตรครบเลย เพื่อครับหอมใหญ่เขือเทศ ใบมะขามอ่อน กำลังย่าง ตีนย่างหัวครับผม มาเบิ่ง กู้ภัยสุดหล่อ
เอ้าสวัสดีครับ ว้า
ที่ได้ลูกชิ้นมาซื้อย่างอยู่ครับผมฝากลูกชิ้น เพชรบูรณ์แน่นั่น
เพชรบูรณ์บ่เนี่ย
เออ
โอ้โอ้โอ้ พูดได้เหรอ
นี่ครับ 4x2 นะครับผม
เพชรบูรณ์บ่เนี่ย
งั้นเดี๋ยวรอซิมกันย่างมื้อนี้รับรองแซ่บถ้าย่าง
โอ้ยมีหมูกับเนื้อบ่
กาดที่กู้ภัยเองครับผม ถ้าได้มานานนะเนี่ยนะ ขนากำลังออกมา ทักทายนะนั่นนี่ทักทายนะครับผม
ครับผม เป็นยังพอกันหาเสียลูกชิ้นกัน
โอเคครับ ว้าวชิ้นย่างครับผม รับรองหอนๆแห้งแซ่บ
บอกแต่ว่ามือแบบ
ครับหอนๆมือเหรอทรมานดี ถูกแล้วโอ้โหเอาคนย่างก่อน
โอ้ยเอาชีดำมาให้น้องโว้ย โว้ย
เอาไหมที่เราเอาไหม
นี่แต่เขาเอิ้นแจ้งสุก
จังหอมพระเจ้าว่า
ไม่พี่แข็งเลยนะ
กินแล้วเป็นมะเร็ง
มี แกะออกแกะออก
เอาไม่นะ
เอาไม่
มันละเกินเลเวลนะ
มันเกินรีวิวนะ
แกะออกตัว
โอ้ดำโอ้ เอาเนี่ย
นี่แหละตั้งบริษัทเขียนเอาไม่นะตั้งบริษัทเขียน เอาแบบไม่พอแล้วต้ม
ในการ
รสชาติมันเขาแบบเขาปรุงมาแล้วอะ
แซ่บเลยบอกเลย อย่างซื้อหอนๆจบครับผมไม่ต้องจิ้ม
เดี๋ยวว่ากินเขาน้ำกันก็ได้ครับ
โอ้ยังนี่จิ้มลูกชิ้นบ่นี่
จิ้มลูกชิ้นจานขาดแป้งมันเหนียว
ทำเองเลยครับผมสูตรได้เอิญเนาะ
สูตรคิดได้มื้อนี้กินได้ก็กิน
ครับเปียกด้วย
กินยังก่อนกิน
ขามเปียกเหนียว
มันบุฟเฟ่ต์
ตามันมีแป้งเหนียวกัน
มาครับเดี๋ยวลองกับน้ำจิ้มลูกชิ้นได้เอิญกันนะ
โอ้ลูกน้ำจิ้ม เหนียวเลยกัน
คนนั่น เหนียวหอมเลย
ที่มึงยุ่งเมื่อกี้นี่โอ้ว่าเป็นน้ำลานเว้ย บุรีรัมย์แพ้แล้วเหรอนี่เจอพริกขั่วยายตึงโคตรเผ็ด ไหนพ่อนะครับ มามามา
โอ้จับหลายกินนี่บ่ล่ะ
ถ้ากินมึงจะเลยได้นี่ คือจังเป็นไงครับ <laughs> ดังฮือๆแล้วคือผมวางผมจิ้มจิ้มได้หน่อยนึง เอาลูกชิ้นเสียไปผมเอ็นกรุบกรุบเลยอะ
เกิน ดี
ก็สีงาม
ท้องอ่ะ
ตาใด
พัน
นะจางโอนความชื้น ได้ดูดนิ้ว โอ้เห็นจิ้มแซ่บตัวนี้
แซ่บนะ
แต่นี่แหละครับผมที่เด็ดแซ่บจริงครับ ย่างนะครับ โอ้ มัดกาลงมือเองเรียกว่าตำอยู่วะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ บอกเลยว่า ปกตินี่นั่งเบิ่งอย่างเดียวนะ <laughs> เมาอย่างเดียวนะ มือนี้แต่ผู้ชายกับผมต้องลงมือซอยกันนะ นั่งเบิ่งบ่ได้
เนี่ย
รวมแรงรวมใจกันครับผม
เอานะกีไปฝากเส้นตรงคุณ แซ่บบ่ครับลูกชิ้นนี่
ตัดเส้นตรง ด้วยการพลาดเลยนะ
แซ่บมากครับผม
ติดใจเลยยังซ้ำในสุดท้ายละ
โอ้นี่วะ
อันนี้เฮ็ด
ลาบนกขุมตัวนี้
เฮ็ดแจ่วตับครับแจ่วแม่นครับ
แก้วตับบนนี่โอ้ยังลาบนกเลย
บ่ล่ะแจ่วตับเนี่ยของมันสิหวานหอมบ่กันครับแจ่วตรงผมมันก็สิมีกระดูกมีก้างอยู่เด้อ
ตับ แม่นเลย แต่มันคือกันไหมพ่อหมาย
นั่นเป็นมุนๆยัง ปนกับปู
<laughs> ตัวเป็นตับไก่มันๆนะครับผมจะออกมาแบบซอสแบบสไตล์ฝรั่งเลยแหละ
แต่มันแซ่บนะแซน บ่บอกเด้อว่ายี่ห้อหยัง แซ่บคือกัน
ใส่หยังแน่นี่ใส่บักนาวบ่นี่แก้วซุน
ใช่ครับใช่
บักนาวหน่อย สูรสน้ำปลาแล้วบ่ใส่ปลาแดก
บ่ใส่ครับปลาแดก
ใส่บ่ทุกอย่างครับแต่บ่ใส่ปลาแดกใส่รสดีรส
ตั้งแรก
จักเครื่องหน่วยป่ะครับเนี่ยจักเบียงหนึ่ง
ธรรมดาพริกสดก็ได้เนาะพริกสดก็แซ่บครับผม
ครับ จะพริกสดเนี่ยมันสิบ่หอมสู่เอาพริกป่นเฮาน่ะนะ
อ๋อพริกป่น
แล้วก็
อันนี้ของแท้ผมเล่นของยายตึงว่ามาเพชรน้ำจิ้มลูกชิ้นเมื่อกี้นี่ว้าวว่ากัน โคตรโหด ยังอยู่นี่ ยังนี่
เสียม
บ่ย่าน
บัดนี้อย่าลืมอันนี้สูตรเด็ดอันนี้คือเอาน้ำซุปอยู่ในหม้อเทลงใส่น้ำ คนด้วยกันนะครับ เฮ้ยรับรองจะคุยว่า หลายถ้วย
รอขึ้นครับผม เจียวไปเบิ้งนะ โอ้ยไม่ได้เจอกันนานนะครับเส้นตรง กับคุณแม่เส้นตรงคุณนายอีฟ แซ่บบ่ครับลูกชิ้น ไอ้มะกอกดิบก็มีครับฤดูนี้ต้องห่วง นะเสียบุญเดี๋ยวโอ้ยแดกยึดถึงเป็นตัวนั่นนี่นะ
ปลาแดกนะครับ ปลาแดก ปลาแดกปลาเข็งตัวใหญ่
งานแต่เอามาให้อยู่ปลาขาวสองตัวนี้แต่บ่ใส่หลายครับผม
ยันมันเข้มโพด
ชูรสนิดหน่อยแล้วก็อันนี้น้ำตาลครับผม
น้ำตาลนี่ใส่ ชูรส กับน้ำปลาใส่นิดเดียวนะอย่าใส่หลายปลาแดกเขาใส่หลายนะน้ำปลาใส่เพราะมันได้กลิ่นหอมๆอ๋อ
อีหลีว่ะแม่นทำนี่แหละ ใส่หลายมันจะเค็ม แต่บ่ใส่ก็บ่แซ่บแต่มีกลิ่นจักหน่อยเท่านั้นครับ โอ้กรอบดีพร้อม ตอนปลาแดกปากกาพร้อมมาที่นี่ไม่ต้องห่วงครับผม
บัดนี้ เส้นลงครับบัดนี้
พากันกินเหรียญอยู่ครับเมื่อกี้นี่กรอบดีว่าท่าน กรอบอีหลีหวาน แซ่บครับผมชิ้นนี้ ใหม่ๆกรอบๆเลย โยกกันทั้งโต๊ะ มาครับผม ที่กู้ภัยอโศกสามชัยนะครับ มายามใดที่กับข้าวขั้นเทพทุกคนครับผม แต่ผู้นี้อย่าเกินอยู่นี่อย่าเกินก็โมอยู่นี่
บ่เกินบ่เกินมื้อนี้มันยังได้เต็มอยู่มื้อนี้
เออ เกินเลเวลอยู่นี่
เห็นบ่
บ่เฮ็ดกับข้าวแซ่บไม่เกินก็หมู่ก็พวกอยู่
แม่นมื้อนี้ยังเต็มอยู่ว่าเพิ่งกำลังสิลองเฮ็ดนะ
เอ้ยไหน <laughs>
เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดพวกตำพวกหยังอย่าลืมใส่กระเทียมเด้อมันเป็นรสชาติเนาะหอม บ่ มันยังบ่เผ็ดเลยนะ
อืม เขาดีเลยบ้านๆครับผม ผมกินมะกอกบักเน่า นัวปลาแดกแบบ
ก่อนเลยบ่
โหสุด ว้าว มาครับผมกู้ภัยอโศกสามชัยครับวันนี้ ต้อง ป้อนตรงก่อนนะโอ้ยกินนมแล้วครับผม
กินนมอยู่
โอ้ยไอ้ยับกว่าไอ้ตูดกว่าพี่
มาครับต้มไก่ครับผมโหผู้ได้ปรุงวะน่ะนี่
ครับ ครับ ตอน
ผู้ได้ปรุง
หลายคนพอพวกวันนี้
หลายคนมามือนี่เอาครับผม
อย่างนี้
เอาเลยครับ
สิ่งก็กระเดียม
จัดไปเลยครับผมแจ่วตับมาที่นี่
ใส่ตับความ
มากินของกันก่อน่แจ้งนะ
แซ บ
โอ้คือเขากันดีเลย
ละมุนเลยบ่ครับ แจ่วตับมันคือจังซอสฝรั่งนี่ผมว่ารสตับมันๆแม่น
นี่วะ
แจ่วตับมะคุ้งครับผม
ไก่หน่อยมั้ง
ผักตามฤดูกาล โอ้ยปลาแดกปากกาผม นัวนัว ลูกชิ้นยังไม่ใส่ครับผมเลยแต่น้ำจิ้ม
ส่วนน้ำจิ้มเสียดแล้ววันลูกชิ้นหาย
เอาไว้การลอง ลูกแนวมันแสบเนาะนุ่มละมุนครับ สินแสบแห้งอยู่ดี
นี่วะ
เดี๋ยวแต่มาก
เดี๋ยวสดน้ำมันก่อน
โอ้
ยิ่งสัตว์
เสียส่วน
<laughs> สายโหดตัวนี้
<laughs> นี่
เร็วเร็วทันมันเล่นนี้
จับ
นุ่มนวลดีวะ
ดีเลย
ได้การครับอยู่นี่เพิ่นสิรสชาติแบบคือตลาดต้มเลย ต้มขายตลาดจังซี่ แต่ผมมักหม่องซี่นี่ผม แต่ให้เรียกก็เรียกเอาใหญ่ๆคือมากหน่อยนี่ ไปสับไก่จังซี่นี่งามเลยนี่ บานๆ เปื่อยมาก มาเบิ่งเขาอยู่นี่ครับโอ้โห อยากลองตำบักหุ่ง จางอ้นสุดยอดดีครับผม
ขึ้นนั่งไทย
กรอบๆครับไปขึ้น
เอาแนวใส่กระดูก
เอาคือ มันมีนะครับอยู่นี่
นิ้ว
ดูแบบมา
เนียนนั่นใส่กระดูกใหญ่เนียนได้ใส่
แซ่บมากตำบักหุ่งแล้วกรอบบักหุ่งมันแซ่บครับผม
บอกมาเลย
เอาเลยมาตาก่อนเกันนะ
มันมีเคียงในบ่ไก่
จังหวะตายแล้วเครื่องในมันมี
นี่ตับเลย โอ้
ใจก็บ่มีเนาะ
ไหนให้เราร้องแก้วอ่อน ตับได้เมื่อกี้ มาครับ ตัวเหนียวห่อน เอาถึงกันทุกคน
ไอ้
กินกับแก้วตับต้อง
ว่าจะปั้นกินเขา
สดน้ำก่อนนะ
บ่นั่นผู้เฮ็ดนี่ต้องเบิ่งก่อนได้ว่าเป็นนั่นคือปล่อยหมูเขากินก่อนนั่นนะ
บ่
สิทารอเบิ่งอาการก่อนนะ
นี่เด้เครื่องในแม่ไผว่าบ่มีตับตัวนี้
ง่ายเลย
แทนใดคือเขาดิแต่ขันบ่มีเครื่องในก็บ่ค่อยแซ่บปานใดครับต้มไก่ ต้องมีตับน้ำสิแหละ นะครับแจ่วตับเครื่องในเอาไว้แจ่วตับนะครับผม
มันยาวไง ว้าวง่วง
คือแบบนกดีว่ะ
แซ่บจะม้วน
แซ่บพี่ดี เอากันแล้ว
ร่องไหนหน่องยิ้มแห้งอ่ะ ผมมักจำน้ำเนี่ย
ยังไงได้ของหวาน
ว่ะ
ทำมาแต่ของหวาน
กัดสุดยอดเลย
แบบ
แซ่บพี่ดี มา อีกคำกับหน่อไม้คำกันนะที่นี่ อยู่แล้วนอนมันสิแซ่บมันสิเป็ดอบขาวนี่ครับผม
มาแต่แม่นเด้อ
โลตะย่านเด้
ตั้งแต่
แบงแบงแบงมาสีกนะครับสีกนะ
แบบเมียเหมือนยันเลย
โอ้โหอ่อนๆเลยครับ นอนนั่งดินเลยครับเพื่อน โอ้ปลาแดกไหมเอาฮะ ต้องทาง
เพิ่นคือปันดีแท้
ครับ
โอ้คนสีโซ่เลยว่ะ
ไว้เหลือสองตัวอยู่นัวๆเลยแหละ ครับกับหน่อไม้ต้ม
ปลากลาง ปลากลาง
นอนฟีดใหม่ด้วย
สุดยอด แซ่บมากแน่นอนเนี่ยเล่นได้นอนเลยโอ้โห
มันก็อิ่มตอนน้อยกินเข่าเนาะ
เพอร์เฟก
มันจะกินลูกชิ้นพูนบุรังคน
ของหวานนะพี่ยัน ที่สุดแล้วของหวาน
ที่สุดที่เลยถูกใจ
ตอนมาโค้งเขาก็ใส่ใจ ตอนมาเสมอกัน
แต่ก็ว่ามี อีโตย้ำเหรอ
ครับ
ข้าวเหนียวก็เป็นเลย
คือแป๊บนึงเบิร์เลยนะไปประตู
โอ้ หือสุดยอดครับผม ปลาแดกปลาเนี่ยมันกับนัวไอหลีครับเนื้อมันเนาะ ขนาดมีกลางไปเคยกินนี่เราล้วงบยานกลางนะครับผม ปากกาปากกี้เดือด สดสด เดี๋ยวข้างในมันก็ได้ยิบ
เอารวดได้ ปล่อยพ่อเลย
มาเจอไต่นะครับ
ไปกินเราก็ได้
กินปีกนะที่ได้บิน
เมื่อนี้ว่าสิบิน
ไม่เคียงเหมือนอยู่มาก
สวยว่าสวยสิ
แล้วก็ข้าวเหนียวตำแจ่วตับครับไปถึง เสียงเบบๆด้วย
ตามข้าว
เนี่ยผักไทยกินกับตับกหุ่งเนี่ย
ผักเต้
แม่นผักไทยผม กินกับตับกหุ่งเนี่ย
ขอลองนะครับ เข้ากันพ่อบานอย่างเดียว
ผักใส่แม่น
หวานเลยแหละ ตำพุ่งแซ่บขึ้นมาอีก 10% แต่คนว่ามาขมนี่ลบไปเป็นร้อย ใต้ถิ่มโพเลย แต่ได้อยู่ครับแต่ต้องอ่อนๆไม่ไหม้แซ่บครับ แซ่บครับผม
น้ำเก็บเลยเก็บ
โอ้คืนไป
น้ำมัน
กับผักใส่
ยิ้มแต่จะจุเนื้อแล้ว จุเนื้อกับเบิร์ดคอเกือบครึ่งละ
บรร
จุกระสุน
แซ่บมากไปเรื่อยๆครับผม